วัดอัมพวัน บ้านหนองม่วง ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ที่นี่ก็จัดงานปริวัติกรรมก่อนเข้าพรรษานะครับ ที่นี่ครับ นี่คือป่าปริวัติกรรมนะครับ นี่ครับ ผมพระอาจารย์สมบัติ ฐานิโยได้เดินทางมาช่วยงานปฏิบัติธรรมนะครับ วันที่ 27 ถึงวันที่ 30 มกราคมของทุกปีนะครับ นี่ครับ วัดอัมพวันครับผม เมื่อคืนนี้ผมนอนที่นี่นะครับ นี่ครับ ศาลาธรรมสังเวชครับ นี่ครับ ผมมาทำความสะอาดนอนที่นี่นะครับ นี่ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้กลดนะครับ ใช้เต็นท์แทนครับนี่ครับ ผมใช้เต็นท์แทนนะครับ นี่ครับ นอนที่นี่ครับ นี่คือศาลาธรรมสังเวชนะครับ นี่ครับ วัดอัมพวัน บ้านหนองม่วงนะครับ ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนี่ครับ ที่นี่จัดงานปริวัติกรรมนะครับ ที่นี่ครับ นี่ครับ ช่วงก่อนเข้าพรรษาครับผม นี่คือป่าปริวัติกรรม วัดอัมพวัน บ้านหนองม่วง ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับ จัดงานปริวัติกรรมก่อนเข้าพรรษานะครับ นี่ครับ นี่คือป่าไม้ครับ ที่ให้พระคุณเจ้ามาอยู่ปริวัติกรรมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พระที่มาเข้าปริวัติกรรมถึงใครจะมองไม่ดีก็ช่างครับ แต่ผมกลับว่าดีนะครับ รู้จักการมาลดมานะละทิฏฐิครับ และนี่ก็คืออุโบสถครับนี่ครับ อุโบสถหลังนี้เก่าแก่นะครับ สร้างนานแล้วครับ ตั้งแต่เจ้าอาวาสรุ่นเก่าๆครับ เป็นเจ้าคณะอำเภอครับนี่ครับ นี่เขามาปลูกต้นไม้เสริมนะครับ นี่ครับ ต้นยางครับ ยางนา นี่ครับ กำลังงามเลยครับ กำลังจะขึ้นประมาณ2 เมตร 3 เมตรแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ อุโบสถดั้งเดิมครับ เก่าแก่ เป็นวัดเจ้าคณะอำเภอหลายรุ่นนะครับ นี่ครับ ผมก็บรรพชาอุปสมบทที่อุโบสถนี้แหละครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ที่เห็นตั้งเต็นท์อยู่นี้ก็คือโรงทานนะครับ นี่ครับ จะให้ญาติโยมมาจับจองเป็นโรงทานครับนี่ เจ้าของโรงทานในงานปฏิบัติธรรมนะครับ งานจะเริ่มวันมะรืนนะครับ วันที่ 27 ถึง 29 มกราคมของทุกปีครับนี่ครับ โรงทานก็จะมีคนมาจับจองเต็มนี้แหละครับ ทุกปีครับ ครับนี่ครับ นี่คือเส้นทางเดินจงกรมนะครับนี่ <laughs> ยังไม่ได้กวาดใบไม้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าใบไม้ร่วงครับนี่ครับ นี่ครับ เวลาปฏิบัติธรรมเดินจงกรมรับอรุณก็จะเดินมาตรงนี้แหละครับนี่ นี่ครับ เดินมาที่ข้างๆเมรุนี่แหละครับ ก็เดินบนทางปูนนี่ครับ นู่นศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นู่นครับ เป็นโดมนะครับ แล้วก็นี่ กุฏิของหลวงพ่อสมศรีครับนี่ เจ้าอาวาสนะครับนี่ครับ อายุ 74 ปีแล้วครับ พรรษา 48 ครับนี่ อยู่นี่ครับ แล้วก็เดินจงกรมมานี่ครับนี่ เดินอ้อมมานี่ครับ แล้วก็อ้อมไปนี่ครับ นี่ครับ เส้นทางเดินจงกรมก็ประมาณ 300 เมตรนะครับ เดินรอบสองรอบครับ รับอรุณพอดีครับนี่ครับ นี่คือป่าปริวัติกรรมนะครับนี่ครับ จะจัดงานช่วงหน้าฝนก็ใบไม้ก็จะเยอะครับ เป็นร่มเงาครับ มีพระคุณเจ้ามากางกดกางเต็นท์แถวนี้แล้วครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ป่าไม้ครับดูสิครับ เขียวชอุ่มครับนี่ นี่ครับ ใบสะเดาต้นนี้ก็จะเยอะครับ มันจะไม่ร่วง <laughs> เหมือนต้นอื่นนะครับ นี่ครับ ยังเขียวอยู่เลยครับ ใบสะเดา นี่ครับ นี่ครับ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ครับ ที่กางกดกางเต็นท์เข้าปริวัติกรรมก่อนเข้าพรรษาของทุกปีครับนี่ครับ แต่ก่อนจัดอยู่วัดป่าประชาร่วมใจ 80 ไร่นะครับ แต่ตอนนี้ย้ายแล้วครับ <laughs> เพราะว่าผู้นำเจ้าสำนักไม่แข็งแรงครับ ย้ายมาที่นี่แล้วครับ นี่ครับ เป็นวัดใหญ่นะครับ นี่ครับ เนื้อที่เยอะนะครับ รองรับพระคุณเจ้าได้เป็นร้อยครับ ร้อยกว่าครับนี่ครับ เส้นทาง แม้มันจะรก ใบไม้สิ่งสกปรกตกลงมา เราก็กวาดได้นะครับ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันครับ ถ้ามันมีสิ่งสกปรกอยู่ในจิตในใจของเราก็กวาดออกครับ นี่ครับ กวาดออกแล้วจิตใจของเราก็จะเริ่มสะอาดขึ้นเรื่อยๆไปครับ จะไม่หมักหมมขยะไว้ในจิตในใจเยอะแยะ นี่ครับ จิตตังลักเขทะเมธาวีครับ บุคคลผู้มีปัญญาพึงตามรักษาจิต อากาศเช้านี้ 17 องศานะครับ นี่ครับตะวันกำลังขึ้นครับ เพิ่งไปบิณฑบาตกลับมาครับผม นี่ครับผมก็นอนที่นี่แหละครับศาลาธรรมสังเวชครับผม รุ่งอรุณของวันใหม่ อากาศบริสุทธิ์ อยู่ในชนบทของเรา นี่ครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ที่ผมชอบอยู่กับชนบทก็เป็นแบบนี้แหละครับ อากาศบริสุทธิ์ นี่คือวิหาร ที่เก็บอัฐิของบูรพาจารย์นะครับ หรือว่าเจ้าคณะอำเภอทุกๆรูปทุกท่านนะครับนี่ครับ งานปฏิบัติธรรมนี้เขา จัดเพื่อ เป็น ทำบุญหาบูรพาจารย์นะครับนี่ครับ กำลังเตรียมงาน จะเริ่ม วันพรุ่งนี้แล้วครับวันนี้วันที่26แล้วครับนี่ครับ เช้านี้กำลังจะออกไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะครับ นี่ครับ วันนี้ จะออกไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะครับ แล้วก็มี โยมแม่ลำไพแม่หมวยแม่พร จะไปช่วยเก็บข้าวของด้วยนี่ครับจะไปช่วยจัดของด้วย สายของวันนี้ จะมีการบวชพระใหม่นะครับบรรพชาอุปสมบทครับนี่ครับ นี่ครับ ประมาณ3 โมงเช้านะครับ จะบรรพชาอุปสมบท นาคครับนี่ครับ กำลังเปิดอุโบสถทำความสะอาดครับนี่ครับ วันนี้ลมแรงนะครับนี่ครับอุณหภูมิจะลดลงอยู่นะครับพยากรณ์อากาศว่าไว้แบบนั้น นี่ครับ วันนี้วันที่26 มกราคมครับวันนี้ครับ26 มกราคมครับนี่ครับ ที่วัดอัมพวัน ตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ครับ อากาศเริ่มจะเย็นลงอีกแล้วนะครับ บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เรามองเห็น อาจจะไม่เป็นตามที่เราเห็นก็ได้ครับ สิ่งที่เราคิดว่าใช่ อาจจะไม่ใช่ครับ ขอให้ทุกคนจงใช้สติ หมั่นพิจารณานะครับ โยนิโสมนสิการบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใน อุโบสถนะครับภายในอุโบสถครับ ด้านในอุโบสถจะเป็นแบบไหนนะครับ อุโบสถ ที่วัดอัมพวัน บ้านหนองม่วงตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ภายในอุโบสถ เรียบง่ายนะครับ ไม่มีจิตรกรรมฝาผนังนะครับไม่มีภาพเขียนนะครับ นี่ครับนาคกำลังจะ เดินรอบอุโบสถนะครับ3 รอบครับ ถ้ามีคนเยอะจะเรียกว่าแห่ครับ <laughs> อันนี้เรียกว่าเดินรอบกันแล้วกันครับอุโบสถ3 รอบนะครับผ้าไตร บาทด้วยครับ นี่ครับ อุโบสถนี้ เจ้าคณะอำเภอหลายรุ่นมาอยู่แล้วนะครับนี่ครับ เรียบง่ายครับ ท่านไหนมาอยู่ก็คือไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้เขียนกิจกรรมฝาผนังเพิ่มนะครับ อุโบสถจึงเรียบง่ายมากเลยครับ ภายในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับมองดูก็สะอาดสะอ้านดีครับผม เมื่อวานนี้ เริ่มกวาดแล้วนะครับนี่ครับ ผมเริ่มทำความสะอาดแถวๆนี้แล้วนะครับ ในกวาดใบไม้ออกไปครับ นู่นครับกวาดไปนู่นเข้าป่าครับไม่เผานะครับผมจะไม่เผาใบไม้ครับ นี่ครับ กวาดแต่ด้านนู้นยังไม่ได้กวาดนะครับด้านนู้นว่าจะกวาดเย็นนี้แหละครับ เพราะงานจะเริ่มพรุ่งนี้ครับนี่ครับแต่ตรงนี้กวาดเริ่มสะอาดแล้วครับแล้วก็ทำความสะอาดบนเมรุด้วยครับ ใบไม้มันเยอะ นี่ครับ อันนี้เป็นรถของเจ้าอาวาสรุ่นเก่าเขานะครับ แต่เขาให้ พระกล้วยเป็นคนขับนะครับใช้ครับ ด้านหลังจะเขียนว่า มีตัวหนังสือว่าบารมีหลวงปู่ไหลปวโรครับนี่ครับ ก็ให้เขาเรียกว่าให้พระคุณเจ้าใช้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นสมบัติของวัดครับผมนี่ครับ ด้านหลังนี่กำลังจะทำห้องน้ำใหม่นะครับนี่ครับ นี่ศาลาธรรมสังเวชครับ นี่ครับกำลังทำห้องน้ำใหม่ ด้านในนี่มาซื้อเพิ่มนะครับนี่ที่ตรงนี้ซื้อเพิ่มนะครับ นี่ครับ ซื้อเพิ่มแล้วก็มาทำกระท่อมเล็กๆไว้แบบนี้ครับ ไว้ให้พระที่มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมอยู่เวลาหน้าฝนครับ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านรูปเก่านะครับท่านทำไว้ครับ นี่ครับเป็นกระท่อมเล็กๆครับอย่างนี้ครับ พระมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมครับนี่ ทำเล็กๆครับมาอยู่แบบสบายครับ นี่ครับแล้วตรงนั้นก็จะมีกุฏิหลังหนึ่งครับอยู่นู้นครับนู่นครับ แล้วที่นี่ก็จะมีกุฏิหลายหลังนะครับหลังเล็กๆครับนี่ครับ นี่ครับ กุฏิจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังเล็กๆครับ ไว้ให้พระมาพักอาศัยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เวลามีงานปฏิบัติธรรมหรืองานปฏิบัติกรรมก็มาพักอาศัยได้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหลังนี้บางครั้งแม่ชีก็มาอยู่ครับนี่หลังเล็กๆนี่ครับ นี่ครับ และนี่ก็คือกุฏิของ หลวงพ่อสมศรีนะครับนี่ครับ ท่านก็จะ เลี้ยงปลาไว้ด้านหลังนี่ครับ <laughs> ปลาดุกครับนี่ดุกดักเยอะมากครับ นี่ครับ บ่อปลาดุกปลาดุกยักษ์ครับปลาดุกบิ๊กอุยครับหรือว่าปลาดุกรัสเซียแหละครับ ใหญ่มีตัวใหญ่เท่าขาครับ ตัวละเป็นเกือบ10 กิโลครับนี่ครับ นี่กุฏิท่านครับ และนี่ก็คือศาลาโดมนะครับนี่ครับ จัดงานปริวาสกรรมที่นี่แหละครับ ช่วงก่อนเข้าพรรษาก็จัดปริวาสกรรมที่นี่แล้วก็ปฏิบัติธรรมครับนี่ครับ เป็นโดมนะครับ ศาลาใหญ่ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านในครับผม นี่ครับ นู่นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆครับ นู่นครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากครับองค์โตมากครับนู่นครับ นี่ครับเอาไว้สะเดาะเคราะห์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ให้พระมาสวดธรรมนิยามครับนี่ครับ ทำบุญหาบูรพาจารย์เจ้านะครับนี่ครับ จับผ้าอันนี้เอาไว้ทอดผ้าบังสุกุลนะครับนี่ ทำบุญหาบูรพาจารย์เจ้าครับ นู่นครับนู่นพระพุทธรูปองค์โตครับนู่นครับ นี่คือโดมนะครับศาลาครับนี่ เมื่อคืนนี้ก็นั่งสวดมนต์ที่นี่แหละครับเมื่อเช้าเหมือนกันครับ สวดมนต์ที่นี่แหละครับ นี่ครับสวยงามครับผม ส่วนด้านหลังนี่ก็มีห้องน้ำนะครับนี่ครับห้องน้ำสองด้านเลยครับด้านนู้นก็มีด้านนี้ก็มีครับ เยอะเหมือนกันครับห้องน้ำทั้งหมดมี12ห้องครับทั้งหมดห้องน้ำครับสองด้านครับสะอาดสะอ้านครับนี่ น้ำสะดวกนะครับไฟก็สะดวกที่นี่ครับผม ปูกระเบื้องเรียบร้อยครับ ที่หลังนี้ผมเคยมาพักอาศัยนะครับเมื่อปีที่แล้วครับนี่ ตอนมาเข้าปริวาสกรรมครับก็มาพักที่นี่แหละครับปฏิบัติธรรมเหมือนกันครับ แต่ปีนี้ผมไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับ เพราะมันมีของพระรูปหนึ่งเอามาไว้ครับนี่ครับผมเลยไปพักที่ศาลาธรรมสังเวชครับนี่ครับ แต่อยู่ติดกับบ่อปลาครับนี่บ่อปลาใหญ่เต่าตัวใหญ่อยู่ที่นี่แหละครับ มีปลาดุกครับปลาดุกยักษ์ใหญ่ครับ แล้วก็มีกระท่อมเล็กๆครับอยู่นี่อันหนึ่งนู่นครับกระท่อมอยู่ริมครับ ริมสระจะมีพระอยู่ด้านนู้นก็มีพระอยู่นะครับมุมนู้นก็มีอยู่ครับนี่กระท่อมเล็กๆครับ ที่นี่ก็จะมีห่านด้วยแล้วก็มีปลาเยอะครับที่นี่ครับเต่าตัวใหญ่ครับ นี่ครับ นี่น้องห่านเขาก็จะร้องครับ ร้องขออาหารนะครับ นี่ครับกำลังว่ายมาแล้วครับนี่ครับเห็นคนไม่ได้นึกว่าคนเอาอาหารมาให้นะครับนี่ครับ เขาก็จะร้องมาขออาหารแบบนี้ครับนี่ งานจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับนี่ครับกำลังมาเตรียมการครับญาติโยมกำลังมาทำความสะอาดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นไอ้ กองอำนวยการครับที่นี่ครับ นี่ครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเครื่องเสียงของญาติโยมมาทำบุญนะครับ นี่ครับไม่ใช่ของพระกล้วยแล้วนะครับนี่ครับ เป็นเครื่องเสียงของโยมนะครับ นี่ครับ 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 นี่ครับญาติโยมมาทำความสะอาดครับเอาบุญกุศลครับ งานจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ บุญกุศลนะครับนี่ครับ จิตใจที่เป็นบุญครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้านดีนะครับที่นี่ครับ ร่มเย็นดีด้วยครับ กุฏิเล็กๆอย่างนี้เยอะนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ กุฏิเป็นหลังๆนะครับ ไม่ได้อยู่รวมกันนะครับ ที่นี่ครับ เยอะแยะครับ นี่ครับญาติโยมนำน้ำมาถวายนะครับ นี่ครับ บางส่วนก็ไปบิณฑบาตมาครับ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งก็ได้น้ำมาด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ ป้ายนี้เป็นตั้งแต่ปี64นะครับนี่ครับ <laughs> งานเข้าอยู่ปริวัติกรรมครับ วันที่2ถึง11พฤศจิกายน2564ครับที่นี่แหละครับนี่ครับ โดยพระครูอัมพวันธรรมวิสิทธิ์ตอนที่ท่านยังไม่ได้มรณภาพครับนี่ครับ ท่านมรณภาพเมื่อเดือน มิถุนายนปี2565ครับผมนี่ครับ จัดที่นี่แหละครับ นี่ครับกุฏิหลวงพ่อครับ ด้านหลังเป็นบ่อปลาครับ <laughs> ที่ผมถ่ายไปแล้วครับนี่ครับ ท่านก็จะมีรถส่วนตัวงี้ครับ แล้วก็มีโยมขับรถให้ครับ มีแมวนะครับ แมวตั้ง5ตัว แล้วก็ต้องท่านก็ต้องให้ปลาทูมันกินทุกวันครับ <laughs> มีปลาทูด้วยมีอาหารด้วยครับ มีขนมแมวด้วยครับ ท่านรักแมวมากนะครับนี่ครับหลวงพ่อสมศรีครับนี่ เมตตาสูงครับ ตื่นมากวาดถนนตั้งแต่ตี 3กว่าครับนี่ครับ นี่ครับ อายุ73ปีแล้วครับ73 74แล้วครับ สะอาด สว่างสงบ ใครมีคบควรเรียกมนุษย์สา